มาถึงโคราชแล้วไงตอนเนี้ย
โอเคครับตอนนี้ผม
อ่ะ
ผมติดต่อ
ไม่ก็คือว่าจะกลับอ่างทองเลยทีเดียว
ติดต่อคนที่เขารู้จักน้องได้แล้ว เดี๋ยวให้เขาคุยกันอยู่จะเอายังไง คือเราเราไม่รู้จักกันไงเป็น เอฟ ซี ก็จริงแต่ว่ามาบ้านผม ไม่รู้ว่าเขาจะกลับยังไงเนี่ย ไหนไหน วางหายวางหายแล้วเหรอ
อะไรนะครับ
วางสายแล้วเหรอ
วางแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม อ๋อ เอาแล้วกลับยังไงมาอยู่บ้านผมเนี่ย <laughs> ก็ว่านั่งรถโดยสารมา อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพาไปส่งที่ที่ที่ บขสแล้วกันเนาะ ครับ ครับผมครับครับ
เขาให้ไปส่งที่โน่นเหรอครับ
ฮะ
เขาให้ไปส่งไหนครับ
อะไรนะ
เขาให้ไปส่งที่ไหนครับ
เดี๋ยวไปส่งที่บขส ส่งที่บขส
ตรงนั้นเลยเหรอครับ
ฮะ
ตรงนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
ได้
เขาบอกให้ให้ไปส่งที่บขส เขาบอกว่าน้องมีมีเงินมาอยู่เนาะ
ครับ
น้องจะกลับบ้านใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะไปส่ง
ครับผม
เดี๋ยวไปส่งที่บขสแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเค โอ้ เป็นธุระให้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาไปส่งที่บขสได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวให้ฝนซาสักหน่อยก่อน ไม่รู้อะดิ
วิ่งมั้ง
วิ่งยัง
มันจะนั่งรอรถอยู่นี่แหละใช่ไหม
แต่บ้านเรามันยากเนาะ
ไม่ยาก รถไฟไม่แน่
ฮะ
รถไฟอาจจะอยู่
เดี๋ยวไปส่งบขสบคนชัยเนาะ โอ้ติดต่อไปทางคนรู้จักน้องแล้วเขาบอกว่า เออรบกวน รบกวนให้พาน้อง ไปส่งที่บขสหน่อย
ไม่ทราบ
ชู ไปส่งน้องบขสหน่อยไป บขสบกลชัย รู้จักไหม ฮะ บขสบกลชัยอ่ะรู้จักไหม พาน้องเขาไปส่งหน่อย
ตรงไหนอ่ะ
อ่า บขสอ่ะ เอารถพี่ไปก็ได้คันนั้น
นี่เดี๋ยวตังเติมน้ำมัน
ฮะ
เอาตังเติมน้ำมัน
ให้มาเอารถพี่ไปป่ะ
แล้วผมก็หมดน้ำมัน
บอ เดี๋ยวให้จานชูไปส่งครับ
เอามีอะไร
สุดท้ายรถกระบะ
เอาเดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรแล้วพี่ไม่เปียกหรอก
เอาเลย
ฮะ
เรียกว่าว่า
ที่
เอา
พอแม่รถบ้าพ่อบ่
เอาฟ้า
โอ้ไปยังไงมายังไงวะ ตายเลย
อยาก
<laughs> จะอยู่นี่ก็ไม่ได้แล้วใครจะ ตอนแรกจะยืมมอไซค์พี่ไปไหม เออ
ไม่กลัวมันมีของกลัวอะไร
เดี๋ยว นั่นแหละ
กลัวมันติดยาอะไร
ไปไปส่งมันอยู่กับคนใช้นั่นแหละ
นี่มาใครที่ไปไหน
มันจะยืมมอไซค์พี่กลับแล้วเดี๋ยวเอามาให้คืน
นี่ไปกลับไปไหน
<laughs> ยืมไปลำดวนนู่นนะ
โอ้
โอ้
บอกเขาคนได้อยู่ตรงไหนนะ
บอกสาวผู้ชายบอก ไม่พอพอพอเราข้ามแยกไปใช่ไหม ถ้า
อยู่ความเลย
อยู่ซ้ายมือ เออข้ามไปอยู่ซ้ายมือถ้าถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปกระสังแต่เราไม่ต้องเลี้ยวขวาก่อนก่อนถึงก่อนถึงเราเลี้ยวขวาน่ะ
เอ็ง
ซ้ายมืออ่ะ
นะ
ฮะ
พาไปด้วยไหม
เอาไป
โอ้นนท์เหรอ
นนไปไปดีแม็กก็ได้มันนั่งได้เยอะ ไป ไอ้วัยรุ่นรู้จักไหม
ไปนู่นนะจ๊ะ เออนั่นน่ะ
เออวัยรุ่นไป
โมยังไงยังไงดิ
โอ้ ได้เลย ยับ เอามาใส่ก่อนเอามาใส่ก่อน
ไม่เอามาใส่ออกก่อนเองจะไปไหน
เดี๋ยวพี่เอากุญแจให้ก่อน ไป กุญแจอยู่นี่ไหม
ล็อก
อ๋อ ขี่ข้างหน้าเลย เปียก เฮ้ยเอากระเป๋าไปไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเปียก มีน้ำมันไหมล่ะ มีน้ำมันไหม เออมี โอ้ ไอ้บอยพามาจากไหน เอ็งพา เอฟ ซี มาจากไหน
ผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ ผมกับพี่ก็มันเหมือนกันแหละ
อู้ฝนตกอย่างแรงเลยอ่ะ เลย โอ้ เราจะให้อยู่บ้านก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้จักกัน
รู้มายังไง
ใครจะให้อยู่ได้เนาะ ติดต่อไป ที่เขาที่มาเกี่ยวด้วยแล้วเขาบอกว่าให้ไปส่งที่บขสเลยเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้าน แต่เขาแวะมานี่เขาว่าจะกลับกับพี่วุฒิเพราะพี่วุฒิไปงานบุญอยู่สุพรรณใช่ไหม แต่พี่วุฒิไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปส่งขึ้นรถครับ
แล้วก็มีเงินไหมล่ะ
มีอยู่ เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีน้องเขามีเงินติดตัวอยู่ พี่โทรไปคุยกับคนรู้จักแล้ว พอดีขอเบอร์เขาได้ก็จะขอได้ มันลำบากเราอ่ะมัน ลำบากใจเราอ่ะ
โอ้ แต่ทีมงานเราก็จะมีงานจะให้ทำแล้ว
ไม่ใช่เราไม่รู้จักไง
เออ
ไม่รู้จักกันไง เฮ้ย น้ำหยดมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมีหยดด้วยนี่ มีรั่วมีรั่ว มีรั่ว รั่วจากตรงไหน
โอ้
ฮะ
รั่ว
คือรั่วได้วะ
ต้องหัวเหล็กนั่นแหละ ไอ้น็อตอ่ะ
ฮะ คือรั่วได้วะ โอ้ยับเลยแบบนี้
ไม่เอาเลยเนี่ย
<laughs> ฮะ
เอาเลย
เจอเจอ เอฟ ซี แบบนี้หนักกว่า เอฟ ซี ท็อปอีก เหมือน เอฟ ซี ท็อปเลยเนาะ
เออ
<laughs>
ตอนไอ้ เอฟ ซี ทำมาอยู่เป็นเดือนนะ
เออ
ตอนนั้นอ่ะ ก็
โอ้ ตายเลย เอฟ ซี แต่ละคนครับ จะไม่เป็นไรครับ ส่ง เอ้ยตรงนี้ก็รั่วเลย นี่ไหม เอ๊ะรั่วได้ไงฮะ ติ๋ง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 เลยนี่
ไม่โมยเลยนะ
ขี่รถโดยสารมา
มีรถโดยสารมา
ครับ แล้วก็นั่งวินมาลงที่บ้านผม เอฟ ซี ส่วนมากจะรู้ว่าบ้านผมอยู่ตรงไหน เขาเป็น เอฟ ซี น้องก็บอกว่าเขาขับรถเกี่ยวจม และทะเลาะกับเท่าแก่ ก็เลยหนีมานี่ จะมาสมัครขับรถเกี่ยวผม ผมมีรถเกี่ยวที่ไหนครับ โอ้
แต่มาดูไม่จบ
ครับ
แต่มาดูดูดูคลิปไม่จบ
โอเคครับก็ขอให้น้องเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยครับ อยู่อำเภอบ้านกรวดครับดูครับพูด โอ้โห ให้ตายสิ หนักเอาเรื่องครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ